ก็สวัสดีครับผม มื้อนี้ มื้อนี้จะ ลื้อแล้วครับเนี่ย ลื้อลื้อ ทาวเวอร์เครนตัวนี้ครับ นี่ครับ หนึ่งสองห้า HC-L ครับ หลังจากที่ เขาตั้ง derrick แล้วครับ ตั้ง derrick แล้วก็นี่ครับ มื้อนี้ครับ เก็บสลิงครับภาคเข้าเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นไป นะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม ก็นี่นะครับ derrick derrick ที่โต๊ะที่ตั้งไว้แล้วครับ ได้ เลิกงามย่ำดีแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับทีมงาน ก็ ทาวเวอร์เครนตัวนี้ก็เป็นทาวเวอร์เครนรุ่นหนึ่งสองห้า HC-L นะครับ หกทับสิบสองครับ หกทับสิบสองนี่ก็คือ อ่าถ้าถ้าใส่สลิงคาดไล่เดียวครับคือสลิงเส้นเดียวเนี่ยจะได้ได้สูงสุดก็คือ ที่หกตันครับ ถ้าใส่เป็นสองพันไล่ก็คือจะอยู่ที่ อ่าสิบสองตันครับ เนี่ยครับเดี๋ยวมื้อนี้จะได้ทำการรื้อแล้วครับมื้อนี้ นี่แหละครับ ก็สวยงามครับ สวยงาม ก็ตั้งคู่กันเลยครับกับ derrick ครับ ก็ถ้าโอเครุ่นนี้ก็จะเป็นตู้ขางนะครับ ตู้อยู่ด้านข้างตู้คนขับครับ ตู้คนขับอยู่ด้านข้าง อันนี้ก็ยกเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นมาแล้วครับ ยกเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นมาแล้ว ทีมงานก็ขึ้นมาแล้วครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ สเต็ปนี่ก็ถอด สลิงออกจากคุกก่อนครับ ปลดสลัก สเต็ปแรกเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังถอด สลิงนะครับ สลิงห้อยครับสลิงห้อย สเต็ปนี้ก็ นอนบูมนะครับนอนบูมลงไปครับ ก่อนครับ เพื่อที่ว่า อ่าจะเก็บสลิงครับสลิงของห้อยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็นอนบูมลงไปแล้วครับ นายสั่งหมู่ฮอกอะ กำลังเตรียมพร้อมครับเดี๋ยวจะขึ้นไปคุณนะครับ ปลายจีบแล้วครับผม เนี่ยสลิงก็ย้อนแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นดั้มสลิงของชุดห้อยนะครับ ชุดห้อย ตอนนี้ก็ทีมงานก็ขึ้นไปปลดอ่าที่เป็นสลักนะครับ สลักไอ้ตรงจานล้อครับ เวลา เวลาสวิงมันแรงออกมานะครับ มันเป็นห่วงครับ เดี๋ยวมันจะติดครับ ต้องต้องปลดเอ่อสลักออกก่อนครับ หมดแล้วครับ เสาจานล้อครับ อ่า นี่แหละครับ ทีมงานก็กำลังออกไปครับ เก็บสายครับ สายไฟสายกล้องครับ ก็จังหวะที่ทีมงานออกไปเฮ็ดงานอยู่ปลายจีบครับเฮาก็ เฮาก็เอ่อ off ไปก่อนนะครับปิดสวิตช์ off ไปก่อนครับ เพื่อเพื่อเพื่อป้องกันครับ ป้องกันอันตรายครับ เวลาถ้าเกิดว่ามือเฮาไปสะดุดหรืออีหยังก็อย่างครับ control ต้องต้องปิดไฟไว้ก่อนครับ ครับ ครับ ปุ่มแดงเนี่ยครับ กดไปเลยครับ แต่เวลาจะใส่ยังจะกดสตาร์ทไม่กันเลยครับว่ามีปัญหายังครับตัวนี้ ช่วงนี้ก็นอนบูมลงนะครับ นอนบูมลงลงไหลาบเลยครับ นะครับ นอนบูมลงลาบเลยครับ อ่า เพื่อที่จะเก็บสลิงครับเนี่ย ชุดนี้ครับ เก็บสลิงตั้งบูมนอนบูมเนี่ยครับ step นี้ครับ ตอนนี้ก็ถอดสลักนะครับ สลักเพื่อที่ว่า อ่าสลักประคองอ่ะจานหลอกอะครับ จานหลอกของสลิงนะครับ เพื่อที่ว่าจะจะม้วนเก็บสลิงครับ ให้สลิงมันแล่นแล่นได้คล่องนะครับข้างบนครับบ่ให้มันติดก็เลยเอาสลักไอ้ประคองอะตัวบนนะครับ ออกก่อนครับ จังหวะนี้ก็อยู่ในโหมด election นะครับ มันจะขึ้นรูปเนี่ยครับรูปประแจไขควง โหมดนี้มันจะมันจะช้าครับโหมดนี้มันจะบ่เร็วครับ